สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
วันนี้นะคะเราจะพามาดูค่ะชุดแต่งสายซิ่งนะ น่าจะโดนใจหลายๆคนกับตัว Xpander ที่เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นแบรนด์เดียวของที่ติดกับตัว4ประตูเตี้ยตัวซิ่งเราเลยนะครับ
ใช่ก็คือตัวแบรนด์ S-Sporty นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว 4 ประตูเตี้ยแต่งซิ่งก็ได้ทำแบบโหเป็นที่นิยมมากๆอยู่แล้ว
เพียบอะเพียบโอ้โห
ใช่ แล้วก็ได้ขยับมาในรุ่น Xpander นะคะ ตัว GT 2022 นี้ เรามาดูกันว่าชุดแต่งเขาเนี่ย
โอ้โห
จะสวยแจ่มขนาดไหนนะคะ
ต้องบอกเลยครับนี่คันนี้นี่เป็นเขาเรียก prototype จากของ
Prototype
S-Sporty นะเป็น
ใช่ เป็นรถต้นแบบของตัว S-Sporty มาให้เราได้ชมกันเนาะ
แต่งมา ใช่แต่งเต็ม
ซึ่ง ใช่แต่งเต็มมาเลย ซึ่งปกติแล้วค่ะ ชุดแต่งพวก Xpander พวกนี้ส่วนมากก็จะมีกันประมาณ 4-5 ชิ้นเนาะก็จะเป็นพวกสเกิร์ตรอบคันกับสปอยเลอร์แต่
โอ้โห
S-Sporty เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนเนาะกับชุดแต่งที่แบบมาแบบจัดเต็มมากสุดๆเลยนะ
โอ้โห มาแบบล้นคันเลยอะครับเยอะกว่าของเจ้าอื่นเยอะมากนี่มาตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยครับตรงนี้ตรงครอบตัว
ใช่ ใช่แล้ว
C นะครับ
ใช่เป็นเอกลักษณ์ของ S-Sporty เนี่ยต้องมีครอบตัว C ที่เป็นดำเงา แล้วก็มีคลิปแดงนะ
ตัดสีแดงด้วยเพราะเดิมๆข้างในเนี่ยมันจริงๆมันเป็นสีโครเมียมเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ก็แบบโอ้ดูสวยมากๆนะคะ
แล้วมันจะไปเข้ากับกระจังหน้าที่มาตัวใหม่มันจะเป็นสีดำแล้วโอ้โห
สีดำแล้วใช่ค่ะก็คือดูเป็นดำเงา metallic ทั้งคันแบบนี้เลยนะ
ก็ไปด้วยกันเลยนะ
ใช่ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหน้าของ S-Sporty เนี่ยมีทั้งโลโก้ด้วยนะคะ ดูแบบโหสวยงามมีทั้งตัดแดงตัดดำ
นี่ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดเส้นสีแดงกับดำมาเพิ่มให้นะครับ
ลงตัว ใช่ ค่ะ
บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับแต่ไฟอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้ไม่ใช่
ใช่ อ่ะอันนี้คือเขาแต่งไฟอินโดมาเนาะซึ่งถ้าเป็นของเราเนี่ยก็จะเป็นไฟเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหลอดไฟเป็น
ไปรูปตัวที
LED ของมิตซูให้นะคะ
นะครับแต่ถ้าใครอยากได้งี้บอกได้ต้องเช็คราคาก่อนนะเพราะเป็นมันอะไหล่นำเข้าแล้วตัวนี้
ใช่ใช่เพราะว่า ของเป็นนำเข้าแท้จากอินโดแท้เนาะค่ะ
โอ้โหนะครับ
ถัดมาเนาะมันก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบครอบสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัดเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ
ก็คือครอบติดทั้งคู่เลยนะครับมาให้สวยๆนะครับแล้วก็รวมถึงสเกิร์ตด้านล่างนะครับนี่มาให้ก็จะเป็นทรงแบบเหมือน
นั่น
สีขาวเนาะอันนี้เป็นตัวรถเดียวสีกับตัวรถแล้วก็ตัดมาด้วย
ใช่สีเดียวกับตัวรถ ตัดดำแดงเหมือนเดิม
ดับแดงมาให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวสติกเกอร์ให้รอบคันนะคะก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ตรงใต้บาร์กระจกแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้านหลังด้วยนะที่อยู่ด้านท้ายรถนะครับอันนั้นก็คือ
ค่ะ ก็จะมีให้ฟรีทั้งหมด6ชิ้นนะคะใน1 คัน
แต่บางคนถ้าไม่ชอบบอกได้
แจ้งได้ใช่สามารถเอาออกได้เหมือนกัน
อันนี้คือเขาร้านเขาพิเศษให้นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายกันนะคะ พามาชมความสวยงามทางด้านท้ายนะคะโห ตัวนี้เลยกับตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ
ตัวนี้จะครอบติดกับของเดิมเลยนะครับโวย
ใช่โดยที่ยังใช้ไฟเบรกของตัวเดิมได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็สีตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะนะครับ
แล้วก็ข้างบนจะเป็นสีดำ
รวมถึง จะเป็นสี ดำด้าน
ใช
นะค่รับดำด้านมาให้ตัดกันแบบสวยๆเลยนะครับตัวนี้
ใช่ดูลงตัวตรงกลางนี้อันนี้เขาจะเรียกว่าคาดเอวโอ้โหคือแบบ
โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก
นูนขึ้นมาใช่ชิ้นใหญ่แล้วก็หนามากนะคะโหดูสวยงามมากๆก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยแล้วก็เป็นตัดดำแดงนะเอกลักษณ์ของ S-Sporty เลย
ดำแดงนะครับโอ้โห แล้วมันจะเข้ากับรูปตัวทีที่อยู่ด้านหลังด้วยเนาะไฟเนี่ยไฟ
ใช่ กับไฟ T-shape โอ้โหดูลงตัวมากๆ
เบรกตัวหลังอ่ะ สวยสุดๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังนี่โอ้โหมาอย่างรถแบบเขาอย่างรถแข่งเลย
รถแต่งเลยใช่จริงๆดูแล้วแบบสปอร์ตจริงๆนะคะกับตัวสเกิร์ตหลังนะซึ่งเป็นทรงกลมท่อกลมสี่ท่อนะคะโห
บอกเลยว่าลงดำมานี่คือแบบดูแล้วดุมากเลยอ่ะนะครับ
ใช่ก็คือขึ้นทั้งแบบไม่ว่ารถตัวรถจะเป็นสีอะไรเนี่ยตัวนี้คือแบบขึ้นมากๆนะคะกับชุดแต่งเซตนี้
โอ้โห
เนาะ
สวยสุดๆเลยนะครับชุดนี้
ซึ่งถ้าเรานับจำนวนชิ้นแล้วเนี่ยชุดแต่งเซตนี้แทบจะประมาณแบบ
ประมาณ 10
8-9 ชิ้นเนาะอ๋อ
เกือบ10 ชิ้นนะครับ
ใช่ซึ่งก็ให้คุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็ดูสวยงามดูทรงสปอร์ตเนาะสำหรับสายแบบเป็นครอบครัวด้วยแต่อยากหล่อนิดๆซิ่งหน่อยๆก็จัดตัวนี้ได้เลยนะคะ
แบบไม่ต้องการรถครอบครัวแต่ต้องการความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวไปสรุป
ใช่ค่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราสรุปโปรโมชั่นให้นะคะไปกันเลยค่ะ และนอกจากชุดแต่งสวยๆที่เรานำเสนอในวันนี้แล้วเราก็มีโปรโมชั่นดีๆคุ้มค่ามากๆให้ลูกค้ามาฝากกันค่ะ
ก็สำหรับ Xpander GT นะครับตัวนี้ราคา 895,000 นะครับ
ใช่ถ้าสีขาวก็เพิ่ม
แล้วก็
10,000 บาทเท่านั้นนะคะ
เราจัดโปรพิเศษให้เลยนะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ดาว 30,000 บาทนะคะแล้วก็ค่างวดเนี่ยจะอยู่เพียง 13,000 กับ63 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ยนะครับแล้วก็ได้ชุดแต่งเต็มแต่ไม่ได้มีแค่ชุดแต่งเต็มนะเพราะเรามีของอื่นให้ด้วยให้ครบเลยนะครับ
ใช่ ตัวนี้เราก็จะให้ชุดแต่ง S-Sporty เต็มเซต full set แบบนี้เลยนะคะ1ชุดใหญ่แล้วเราก็จะเปลี่ยนไฟหน้าเนาะเป็นหลอดไฟ LED ของ Mitsu Motor แท้นะคะให้ด้วยแสงไฟก็จะเป็นแสงขาวสว่างมาก
เปลี่ยน แสงขาวสว่างขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีพวกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเนาะ
ใช่ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะมีกันสาดข้างมีโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ
โอ้โห
มีเบ้ามือเปิดที่เป็นของแท้ให้ด้วยนะคะโหดูครบถ้วนเนาะ
แล้วก็ยังมีเปลี่ยนภายในนะครับจากเครื่องเสียงเดิมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ
ใช่ เพิ่มความหรูหราสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยในการขับขี่ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจอหน้าเป็น Android ให้นะคะซึ่งจะตรงรุ่นเป็นตัว Android เวอร์ชัน10 นะคะ เป็น RAM 6 เนาะแล้วก็ ROM 128 จิกด้วยนะคะโหดูแบบเข้มๆกันไปเลย
แล้ว สุดสุดเขาเรียก option นี้จัดเต็มแล้วก็ยังตัวจอตัวนี้นะครับเราได้เสริม option เข้าไปคือติดเป็นกล้องรอบคันให้เลยนะครับ 360องศา
โอ้ 360 องศาเป็นระบบ 3D ให้ด้วยนะคะก็สามารถมองได้ทั้งมุม Bird Eye View นะคะแล้วก็สามารถแพนกล้องได้ทั้งหมด4กล้องรอบคันเลยค่ะ
โอ้โห แล้วก็ยังบันทึกภาพเข้าไปให้ในตัวเขาเรียกนะในกล้อง360 องศาเนี่ย
ในตัวจอใช่
บันทึกเข้าไปรอบคันเลย
ทั้ง 4กล้องเนี้ยก็คือบันทึกภาพบันทึกไฟล์ให้สำเร็จเลยนะคะไม่ต้องไปติดกล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มแล้ว
โอ้โห โอ้โหครบเครื่องจริงๆ
คุ้มค่ามากๆแถมเรายังมีจอเพดานเนาะขนาด 12 นิ้วให้ด้วย
แล้วก็ยัง ใช่เลย โอ้โหนะครับนี่ก็คือครบถ้วนจริงๆนะครับจัดให้เต็มระบบเลยนะครับ
ใช่เพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะกำเงินมา 30,000 บาทผ่อน 13,000 กับ63 บาทเท่านั้นนะคะ เนาะถ้ายังไงสนใจนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซู
ให้ไปก่อนเลย
MP ค่ะ
แล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
ค่ะ วันนี้โจกับพี่ก๊อฟก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมีโปรดีๆตัวใหม่ยังไงมาแนะนำให้ค่ะไปแล้วค่ะ
ครับเจอกันครับ